สวัสดีค่ะ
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 มาตัดเห็ดขาเห็ดกันจ้าวันนี้มา
ค่ะดูค่ะ อลังการเห็ด งานงานช้างนะคะนี่
กัน มันช้าง
ตัดมาบ้างแล้วจ้ะตัดมาบ้างแล้วค่ะ
เห็ดปลาก้อยได้ล่ะ
เห็ดเรานั่นแหละ เราอยู่กับเรา
ก็อยู่กับอะไร
เอาเอาที่สบายใจ
<laughs> พออยู่กับเราก็เป็นเห็ดเราแหละ อันนี้จะไปตากด้วยจ้า
จ้ะตัดเสร็จแล้วก็จะไปตากกัน นี่ยังมี
อืม ลงทุนซื้อเครื่องตากมาแล้ว
เครื่องกี่ร้อยอ่ะ
เอามาจากบ้านด้วยเครื่องนึง
ลดราคาเนาะทุกคน
ซื้อด้วยเครื่องนึงอู้ลูกขายเนี่ยจ้ะ
คุณสามีบอกว่าถ้าเธอจะตากอะเธอต้องมีพูดถึงเครื่องนี้แหละ
อืม
ป้าก็เฉย
เออนั่นแหละ
เครื่องมันได้ไม่เยอะหรอก
ๆป้า
ขาดูขายขาได้ไม่ถึงโลเนาะได้กี่ขีดไม่รู้
จ้ะ
เพราะว่ามัน
มาดูกันตัดขากันเนาะ
อันเดียวนะ โลหนึ่งอะนะได้ประมาณ ไม่ถึงขีดเลยค่ะ
วันนี้วันนี้พามาตัดขาจ้ะพรุ่งนี้พาขึ้นเขาอีก
กิโลหนึ่ง
ขาเห็ดนะไม่ใช่ขาคน
นี่ค่ะขาอวบๆเลย
ป้าก้อยไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรป้าก้อยเห็น
มาก้อย ไม่ไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้เพราะว่า <laughs> ดูหัวเลย
ป้าก้อย เข้าแต่หน้านะหัวไม่ต้องเข้าบอกป้าก้อย
ผมไม่ต้องเข้าเขาแล้วนะ
โอ้โห หัวเวอร์เลยอะขาวอะ
อืม เหมือนกันแหละ
จะไปทิ้งเขา
นู่นแหละตอนที่งานทุกอย่างเสร็จจบงานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเราจะกลับมาดำเหมือนเดิม
กลับมาดำ
หัวเนี่ย
โอ้
<laughs> หัวดำเพราะตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำ
เนาะเออ อืม
งอกขึ้นแล้ว
เนอะยังกระทำเห็ด
ไม่เยอะเลยน้องตี
ยังกระเก็บเห็ดขายเนี่ยยุ่งกันแบบ
นี่ไม่เยอะยังไม่เปิด ถ้าเปิดออกนี่ปุ๊บเลย
ใช่ไหมของพี่นี่แลบนู่นแลบนี่
อืม นั่นแหละนี่ไงมันขึ้นมา
แล้วของป้าเนี่ยแหละบลื้มเลย
เพราะมันอยากให้มันเกิดเลย
ต้องตัดไหมเนี่ยมันต้องตัดมั่งแหละ
ไม่คัน อะไรอะพี่
พี่เอามือไปลูบหัวที
อ๋อ เพราะว่า ผมหงอกมันมันแล้วแต่คนจริงๆเนาะแม่หนูแกห้าสิบแกหงอกน้อยเดียว
มัน มันเป็นกรรมพันธุ์
พ่อหนูน่ะงอกตั้งแต่ สามสิบนั่นน่ะมั้ง
อืมแสดงว่าใครงอกเร็วก็ติดพ่อ
อืม นั่นแหละ พี่สาวหนูก็ยังไม่ค่อยงอกหนูว่างอกเต็มหัวแล้ว
แต่จริงๆหนูยังไม่น่าจะหงอกนะเพราะว่าหนูเพิ่งจะสามสิบเอง
แสดงว่าติดพ่อ
แต่ว่าหนูฮอร์โมนไงฮอร์โมนพ่อไง สิวก็สิวพ่อ
เหรอ
อืมแม่ก็หน้าเกลี้ยงเกลี้ยง พ่อหนูสิวฮอร์โมนแกเป็นเม็ดเบ้อเร่อเลยนะ
เออ
ใต้หูแก อืมเนาะเมื่อก่อนเห็น เม็ดเบ้อเริ่มเทิ่ม
อืมอันนี้เอาไปมัดไม่ได้เหรอเนี่ย มัดได้แล้วเนี่ย
ได้หนูมีสองอันนะนี่พี่วอนนี่อันหนึ่ง
เออไม่ต้องซื้อแล้วนี่
อันนี้เอาไป
นี่ไงอันเนี้ยอันนี้อันนี้กำลังดี
อันนั้นกำลังดี
นี่แหละนี่แหละเออ
ก็พ่อหนูมัดเนี่ยแหละมันหนูหายหนูก็เลยไม่มัดอีกเลย
เออแสดงว่าเขามีแล้วเขาไม่บอกแล้ว โอเค
ว่ามีหนูก็บอกว่าหนูไปหาก่อนนะว่าอย่างเงี้ยแฟนเขาซื้อมาทาสีบ้านมันก็ไปจิกมือ
บอกเขาขอซื้อสักอันดิ
จะตัด บอจะตัดแบบนี้เลยได้ปะตัดปุ๊บ
อ๋อต้องตัดแล้วมันยาวไปเนาะ
ให้มันสั้นๆ เนาะเพราะมันจะเกะกะดูสิ
แต่พี่ว่าอันนั้นดีกว่าไหม
นี่ ตัดออกเนาะ
แต่นี่ก็ดีแล้วนะนี่ก็ดีแล้ว
เธอแต่นี่ดีกว่าวะ
นะหนูลองดูนะ
อันนั้นพอดีอันนั้นพอดีพอเข้าแบบเข้าดอกพอดี
ฟังคุยกันไปเนาะเพลิน
อืมใช่
เอออันนี้ดีพี่
เออ แล้วมันก็ใหญ่โพด แปรงทาสีค่ะ ดัดแปลงเอา จริงๆหนูอยากได้แปรงที่มันเหมือนของสวีเดนอะที่เขาทำไว้
อืมใช่
มันแข็งดีนะ
แต่มันไม่ดีนะ
ฮะเหรอ
พี่เคยมีอันนึงแล้วมีดแบบมีดแบบนั้นอะ
เหรอ
แล้วก็ข้างหลังเป็น
อ๋อ เป็นแปรง
แบบเป็นไม้อะไม่ดีว่ะน้องตรี
หาไม่เจอ
อืมใช่แบบไม่ไม้ไม่ดี หนูก็เลยไม่อยาก ไม่อยากซื้อ
เสียงเสียงป้าเปลี่ยนไปเลยนะ ขับรถเย็นแค่วันเดียวเอง คุณสามีบอกว่า summer มันหมดแล้ว
เดี๋ยวหนูเอา นี่จ้าเห็ดมันปูขาว
ใบไม้มันเริ่มร่วงแล้วนะ
เดี๋ยวมาให้แทบไป
ใช่ใช่พี่มันเริ่มเขาเรียกอะไรอะ
อะไรนะ
ไม่ใช่
ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ
จ้ะ
นี่เห็ดมันปูขาวเห็ดมันปูเหลืองจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่สปริง
โฮส
ดูนะ
ทาง
โฮสเหรอ
นี่ ต่างกันนะคะต่างกันเลยเนาะป้าดูสิ
อืม
แต่มันในกล้องเห็นแน่เดียวนี่
แต่เห็นเขาว่าอยู่มีสีขาวด้วย
สีขาว ใช่หนูเคยเก็บปีนู้น ปีที่แล้วไม่ได้ปีที่แล้วปีแล้วมันเน่าก่อน
เห็นอยู่
มันหายากด้วยนะ
เออแล้วเห็ดถั่วมันออกตอนไหนอะ
มันออกแล้ว
ฮะ
เห็ดถั่วอร่อย
เอาตัว
โอ้เห็ดถั่วที่เดนมาร์กเพียบ
นะล่ะ
อืมไม่มีคนเก็บหรอกพี่
พี่ชอบกินเหรอ
โอ้โหนั่นน้องตีมัน
อร่อยแกงส้มอร่อย
ทำให้กินอร่อยมากไม่ได้แกงส้ม
เหรอ
ที่นู่นเขาไม่เก็บกันเหรอ
อะไรนะ
เจ๊มันก็เก็บทำคลิป
เนาะ อืม
แต่คนกินไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินกันเหรอนี่อร่อยนะ ไปแกงส้มแซ่บเวอร์
ไม่รู้บรรดาเห็ดนะป้าก็ชอบเห็ดหนังไก่แล้วก็เห็ดผึ้งหวานแค่นั้นน่ะ
อืม
คนเหนือ
ชอบกินอ่ะนะ
คนพิโลกอะไรเขาไม่ค่อยกินเห็ดกัน
โอ้โหที่ไหนได้ก็หากันป่าราบ
อืม
เขากินแต่เห็ดหอบพวกเห็ดหอบเห็ดอะไรเงี้ย
เห็ดหอบ
น้องสาวหนูมันซื้อมาเอ้ยไปเก็บมามาขายมันขายไม่ได้เลย
กิน
แต่เห็ดหอบมาขายได้ที่บ้านแถวบ้านหนูนะ
เห็ดหอบคือเห็ดอีหยัง
เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะอ๋อ
ที่มันดำๆอ่ะ
เออเห็ดเพาะรู้จักอยู่
ข้างใน
อืม
ที่บ้านพี่เรียกเห็ดเผาะ
เอ่อถ้ามันแก่แล้วมันจะดำแต่ถ้ามันอ่อนแล้วมันจะ
มันขาว
สีขาว
ที่บ้านพี่เรียกเห็ดเห็ดเผาะ
บ้านหนูก็เรียกเห็ดเพาะเหมือนกัน เห็ดขอบเพาะ เราเนี่ยแกงเนาะมันแต่น้ำมันอยู่ในเนี่ย แบบร้อนๆอ่ะโอ้ย สุดติ่งเลยร้อน น้ำมันเออ
สุดติ่งกระดิ่งแมว
น้ำมันออกจากอันเนี้ยดังป๊อกแล้วน้ำมันก็
<laughs> ใช่ใช่
ร้อน ห่อนครับ
แกงใส่ชะอมใส่หน่อไม้
อันนี้หนูจำได้เลยเนี่ยหนูเก็บนะเนี่ยเห็ดตัวเนี้ย หนูจำหน้ามันได้
<laughs> มีการนี้ด้วยนะอันเรียนแบบประกอย
ไม่อะไรนะ
เขาบอกจำหน้าเห็ดเขาได้นี่อันนี้เหรอเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยนี่
ไม่ใช่อันนี้
อืม
อันหนูนะ
นี่นี่อุ้ยโทษนี่
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อืมจ้ะ
เราจำหน้าเห็ดเขาได้
เขาก็จำของเขาได้เหมือนกัน
บ้านหนูก็จะแกงใส่ชะอมใส่หน่อไม้
ใช่ใช่ใช่
ใส่ปลาร้าแต่ไม่ไม่ใส่ข้าวคั่วนะ
แกงเปิดเหรอ
โอ้ไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่หรอก
ป้าก็ไม่ใส่
ไม่ใส่
ใส่ใส่ข้าวเบียร์
นั่นแหละ
ใส่บอก
ไม่ไม่ใส่
ที่บ้านเขาเรียกข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
ข้าวเบียร์
ภาคพี่ไม่ใส่ค่ะภาคพี่
อ๋อบ้าน
เขาไม่ใส่เนาะ
บ้านหนูใส่ข้าวเบียร์ให้มันให้มันเหนียว
ใส่แค่นี้แหละ เออภาคภาคหนูก็ใส่
มันข้นๆโอ้หนูก็ได้
<coughs> พี่ก็เห็นเขาแกงทำไมมันแกงเนี่ย
หนูก็ได้เยอะอยู่นะพูดถึง
แกงไม่เหมือนกัน
เออข้าวเบียร์
ใส่ข้าวคั่วนี่เขาใส่ข้าวคั่วป้า ป้าก็ไม่ใส่
แถวแถวศรีสะเกษสุรินทร์เขาจะทำแกงเหมือนกัน ส่วนมาก
อืม
อืม ใส่สุรินใส่ผักอีตู ใส่ชะอมถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ แล้วแต่ ไปหาอายมันแล้ว
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วหาวนอนแล้ว ถ้าเกิดว่าเขา
ไม่กวนเหรอเด็กโอ้โหดีมากเลย
ถ้าเกิดว่าเขาไปพรุ่ง ถ้าเกิดเขาไปพรุ่งนี้แสดงว่าพ่อเขาก็เอาลูกเขาไปสิคนเล็ก เราก็ไม่ต้องให้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้จ้า
โอ้ย เอาถ้าไปวันนี้อ๋อลูกต้องเรียนหมดสองคนเลยพรุ่งนี้นะ
หมอเอาแต่ อุคุ
ไม่พูดถึงเขาไปวันเนี้ย
จะเออเนาะแล้วก็รอเอาคุดแต่เอาชุดเราให้เขาไปกับพ่อได้
พ่อเขาไปไหนนะ
พ่อเขาจะไป ช้อปปิ้งพรุ่งนี้
พวกหนูตามไปทีหลังไง
หนูหนูรออุคุดไงเอาคุดเลิกเรียนพวกหนูก็ไป
อ๋อ อ๋อเอาลูกชาย ตามไปทีหลัง
อืม
แล้วเตรียมของแล้วเหรอ
โอ้ไม่ต้องเตรียมแล้ว
โอ้ท้อง อะไร
เพิ่งจะกินเมื่อกี้เลย
มันมันไอ้นี่ไง
เราเจ้านางไม่กินข้าวดอก
เข้าห้องน้ำสองเที่ยวแล้ว
บอก จะกินอีกอย่างนะ กินตีนมานั้นแหละมั้ง
โอ้โหกินตีนท่านถ่ายดีพืดๆเลยบาง
กินตีนทั้งวันนะ
นั่นแหละเห็นไหมนะพี่พรก็ถ่าย
วันนั้นอะ โอ้โหถ่ายพืชเลย
เป็นตีนนั่นแหละ <laughs> กี่ตีนไม่รู้
สองวัน
ตีนมีไอ้นี่ด้วยไง
กี่ตีนไม่รู้วันนั้น ได้หลายตีนเลยพี่พร
ไม่ไม่เขากินกันสองแล้วพี่เพิ่งจะ
รอ
พี่เพิ่งจะสองทีหลังเขาไงเพราะว่ามัวแต่คุยโทรศัพท์
เนาะ นึกว่าเจ้ากินหลายตีน
มันมันไม่เปื่อยมันมันแซ่บ
อ่ะทำไมเขาไม่เอาทั้งอันนะ
ฮะ
ทำไมก็ไม่หยิบทั้งอัน
ใครอ่ะ
เอามาดู
อ๋อเขาทำอะไร
เขามาหยิบ
หยิบอันนี้เหรอ
เขาจะกินหรือเขาจะยังไงไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว มันจะหิวก็ไม่หิวอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
มันจะกินก็ไม่อยากกิน เออ เมื่อคืนเขานอนกับแม่เขานอนดีดีนะ
นะ
อืมไม่กวนเลย
แม่ก็รับตะวันไง
แม่ก็หลับเลยลูกนอนด้วยแม่ก็หลับ หัววัน ที่จริงหนูหลับสองรอบเลยนะพี่พร
เฮ้ย
หนูออกจากป่ามาหนูก็หลับ
เหรอ เหรอ
แล้วก็หนูก็หลับอีก
ยังดียังทำคลิปเร็วมากตัดต่อเร็ว
ใช่ หนูก็ตัดไว้หนูมาตัวอีกรอบนึงเมื่อวันก่อนอ่ะหนูตัดผิดโอ้ยเอาคลิปมันก็เสียฟ้าเหมือนกันเนาะเอาคลิปเก่าไปใส่คลิปใหม่
อืม
ลืมลบออกหมดนี่ ค่ะ เอฟ ซี ทักมาอ้าวจริงๆด้วย ว่าจะไม่ให้พลาดซะแล้ว
อืม
พลาดเฉยเลย
ยังอีกตะกร้านะเนี่ย
ใช่
ตะกร้ากว่าของ
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะป้า
ไม่เสร็จไม่ไปส่งนะ
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นเขานะ จะบอกให้ไม่ได้ขึ้นเขานะพรุ่งนี้
อะไรนะ
ไม่ไปส่งบ้านด้วยเลย
ก็ห่วงลูกเลย
ไม่หรอกทำได้ แม่ทำกับน้องตีมไปที่แล้วยังดี
อืม นอนดึกดื่นเที่ยงคืน
เออแล้วนางก็ไม่สั่งไว้นะคุณลูกคุณสามีไม่สั่งไว้ว่าเออเธอ
ของขายล้น
เขาบอกเอาฉันคิดว่าคิดว่าเธอจะต้องคุยกันทุกวันเรื่องอาหารเย็น
อย่ามาคิดแทนฉันว่าเงี้ย <laughs>
เพราะลูกเธอไม่ได้มาเรียกร้องเลย
เออ อย่ามาคิดแทนฉันนะ
เดี๋ยวก็งอนอีก
ไม่งอนหรอกไม่ใช่ความผิดของแกนะ
งอนแล้ว
ความผิดของเขากับลูกเขาไม่สื่อสารกัน มาปะกันนะ
จะมาโยนให้เราได้ไง
อืม
เราต้องบอกเธอซิว่าเออมีอาหารในนี้ในนี้นะเธอก็ออกมาทำกินกับลูกนะอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่เห็นสั่งอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
สั่งมาซื้ออาหารก็พอแล้วเนาะพี่ป้าก้อยเนาะ
เออมาเสือซื้ออาหารก็ซื้อแล้วไง
อืม จะเอาก็ได้กับฉันอีก
แล้วลูกเธอก็เห็น
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ
เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่หรอกเห็นนางซื้ออะไรไว้นางลูกนางก็จะกินแต่พิซซ่าพิซซ่าไง
อืมเด็กไปก็ไม่ชอบกิน
เออ เดี๋ยวมันก็โทรสั่งให้แม่มันไปซื้อ
อืม
พิซซ่ามา
ดีละ
ก็ดีแล้วไม่ยุ่งกับเรา
อืม
เอาเขาอยู่ไม่ไกลอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ตรงทางลงตรงนั้นน่ะ
อืม
ตอนที่เรามา
อ้าวอะไรนะ
นั่นแหละตรงทางลงก็อยู่ขวามือนั่นน่ะ
อืม
ทางลงตรง
แต่เล็กมันไม่เอาแม่มัน
ตรงที่ตรงที่ป้าบอกว่าป้าขับรถขึ้นมาที่บอกว่ารถ ที่ที่ที่ชันๆอ่ะ
อ๋อตรงนั้นน่ะนะเออ
เออนั่นน่ะบ้านเขาอยู่ขวามือนั่นน่ะ
อืม
เราลงไปเขาอยู่ขวามือ
แล้วเขาคุยกันบ้างไหมพี่
โอ้โห
โอ้ย
คุยกันดีเหลือเกินเลย
โอ้โหเป็นเลยไม่ได้เลย มันไปอยู่ด้วยกันเลยไป
ใครบอกแล้ว fighting มันจะตายอยู่แล้ว <laughs> ทะเลาะกันประจำ เรื่องลูกนี่เนี่ย
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้และ พี่สาว
ป้าก้อย
อะไรนะป้าก้อย Norway นะคะ แล้วก็
น้องเตรี
น้องตีนะคะ
น้องเตเร
คลิปนี้เขาไม่ต้องห่วง เขาอยู่ของเขา
จ้า
ตายตัวอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย